สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะผมพี่บ่าวชวนนะไปยามหนูนะ แต่ว่าซ้อนไปกับพี่บ่าวไม่ได้รถ
ยางมัน
ยางไม่มีลมเลย
โอ้ยไปเริ่มโอ้เลย
ก็เลยจำเป็นต้อง เอารถสามล้อไปใน เอฟ ซี รถสามล้อแบตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปไกลไม่ค่อยได้เท่าไหร่ใน เอฟ ซี ฮะหมาจะไปด้วยบ่ เอ้ยหมาไปด้วยไม่ได้นะหมานะ ไปแล้ว หัวโจกไม่อยู่แล้วเนาะ บ้านหลังนี้รู้สึกว่าหมาที่ชอบไล่นะมัน มันตายแล้วนะ เอฟ ซี พี่บ่าวชวนไปยามหนูนะฮะ ว่าจะนั่งรถไปกับพี่บ่าวแต่ว่ายางรถพี่บ่าวไม่ค่อยมีลมเลย เอ้ยเอ้ย อย่าเห่าเอ้ย เนี่ยตามพี่บ่าวไปใน เอฟ ซี เจอ อะไรกบบ่ ฮะ
เข้าป่าแล้ว
เข้าป่าแล้วบอกกบ
เริ่มเลย
เจอกบเริ่มเลยนะ เอฟ ซี วิ่งเข้าป่าแล้ว เหมือนมีแสงไฟอยู่ตรงโน้น เจอรถใครแล้วเนี่ย เหมือนมีรถนะ เอฟ ซี รถใครไม่รู้นี่ เขามาหาปูหาปลาหรือเปล่านี่ เออเขามากั้น อะไรอยู่ในน้ำ มีมีอะไรอยู่ในน้ำ กบบ่เขียดบ่
วัวซาดละ
บ่
นึกว่าปอบไป ไปไม่เก้งเลยที
ไม่ละกบเขียด
อ๋ออ๋อหาเขียด
โอ้เอาไปหาทำเป็นเหยื่อเบ็ด
เออโอ้นึกว่า
เป็นไปหาเขียดตะปาดเขียดอะไรอะไรนี่แหละ
เขียดทรายเหรอ
เขียดทราย
อ๋อ
โอ้
จะเหยื่อ ปลาเนาะ
เอาไปทำเหยื่อเบ็ดกบเบ็ด
ปรากฏว่าปลาคอเดี๋ยวไม่ได้บ่
เออ
สี่ทุ่มสอง หาเหยื่อไปก่อน
นี่หาเหยื่อป่ะนี่
โอ้เดี๋ยวเลย
หาเหยื่อไปใส่เบ็ดใน เอฟ ซี กบเขียดอะไรต่างๆแล้วเราหาอะไรพี่บ่าว หนูหนูจะใส่ตรงไหนนี่ ไป
นี่ ยำต่อ
ไง เอฟ ซี พยายามบวงหนู มันจะได้หรือเปล่าเนี่ยพาหมาไปซะเยอะเลยนี่
ได้ แล้วก็
<coughs>
เออ มันมาไม่มาทำไมก็ไม่รู้
อืมไม่ได้เรียกมันก็มา โอ้แบตแบตดูเหมือนจะไม่รอดเลยนะ <laughs> ดูมอแบตพี่น้องมองอะไรเห็นหรือเปล่าเลยดู <laughs> มองไม่เห็นเลยเลย จะรอดหรือเปล่าแบตนะ แบตกระมดพี่น้องเอ้ย
ไปเรา
ไปเราต่อ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก่อนนะ เอฟ ซี อ่ะสิ้นเดือนนี้ผมจะซื้อแบต รถไฟฟ้าของแท้ไปเลย ไม่ซื้อแล้วตัวละห้าหกร้อย ซื้อชุดละสองพันกว่าบาทนั่นเลย ซื้อทีเดียวก็จบไปเลย รถคันนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับถ่ายคลิปทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยดีมากเลย นะ เอฟ ซี แต่เสียอย่างเดียว ผมประหยัดไปหน่อยซื้อแบต ซื้อแบตลูกใหม่แบบเอาของถูกมานะครับของจีนแดง มันก็เลยแบตก็เลยหมดเร็วนะ เอฟ ซี เดี๋ยวถ้าซื้อรอบนี้ผมจะกัดฟันซื้อของแท้ไปเลย เจอไหม นี่บ่แถวนี้บ่
ไม่มั่นใจแล้ววันนี้มันมันก็มีเรื่องเกี่ยวข้าวเลย
โอ้เขาเกี่ยวกันหมดแล้วเนาะข้าวนี่
ก็ลองดูก็ไม่ฟุก
เกี่ยวข้าวกันหมดแล้ว เอฟ ซี อ่ะเมื่อกี้ก็ไปเจอลุงแมมเนาะ
โอเค
นะฮะ เพิ่นก็กำลังหาเหยื่อ เอาไปใส่เบ็ดกบ
มา ยามูนุต่อเรา
โอ้หอยเอ้ย
หมายเลข
ใช่เปล่านี่หมามาด้วยนี่
อืม
โอ้หอยเต็มเลย
ไม่ใช่เท่าไหร่ ฮะ
หอยเชอรี่ลูกเบลอเลยนี่ หอย เอฟ ซี เก็บหอยพอได้ก้อยเยอะด้วยนี่เลย
ไหน นี่ไง
เขาเกี่ยวข้าวเมื่อวานนะนี่ ผมไม่รู้เลยเขาเกี่ยวข้าวนี่ นี่ เอฟ ซี ร่องรอยการเกี่ยวข้าวนะ
นี่ก็ไม่มีนู่นเนอะแล้วเลย
เกี่ยวข้าวกันแล้ว เดินเตะอะไร
งูน่าจะมีอยู่แล้วเหรอพวัน
รถเกี่ยวข้าวมานะบอ
เออมันตกเก่งอยู่ โอเค
ตกใจรถเกี่ยวข้าว เฮ้ยเอาแล้วหมาเฮ้ยเอาแล้ว ใช่เปล่า
ไหน
มีเปล่า
ไหน
มันคือเฉยๆเปล่า
ไหนแล้ว จะโดดจากปูนเลย โอ้โห
<laughs> โดนหมาหลอกแล้วพี่บ่าว ล่าสุดพี่บ่าวโดนหมาหลอกนะ เอฟซี
บ่อยๆแล้ววะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่แค่วะ
ข้าวหล่นก็เยอะอยู่เนาะ
เออ
ธรรมดาเนาะรถเกี่ยว
ธรรมดาลูกสบาย
ดู เอฟ ซี หอยเต็มเลย อือหือถ้าจะก้อยหอยนี้ได้สบายนะนี่พอได้ก้อยเยอะนี่
ไม่เอาเต็มเลย
เยอะอยู่หอยเนาะ
ไปไปไปเดี๋ยว เดี๋ยวถอย
สักพักมันจะมีอะไรนะเหมือนรอบก่อนอะ แมงดา อืม
หนูนี่ ตกใจ
เดี๋ยว
รถเกี่ยว ไปทาง ไปทางนะ เดี๋ยวเราล่างมันมีบ่วงอยู่
มีบ่วงอยู่บ่ ใส่บ่วงด้านล่างบ่
ยังไม่ถึงหรอก
หนูไปดูลง ลงดูหนู
มิตรี
มิดจิรีเลยนะพี่บ่าวบอก
มิตรีปลาเจียวตาย เฮ้ยอย่ากัดหนูในบ่วงเลย
คือหรือเปล่านะ เอฟ ซี
คอย
ไม่เห็นจะมีบ่วงเลยพี่บ่าว ใช่ป่ะนี่
และและ มันเจียวไม่มันเจียวไม่ไม่มั่นใจเลย
ไม่มั่นใจเลย
แต่ก็ถ้ามั่นใจมันจะได้ใช่ไหม
เดี๋ยว เก็บพวกจิ้งหรีดพวกอะไรพวกนี้ไปไปกินดีไหม
อืม
ก็เคยว่าจะไปซื้อไอ้นี่เจ้า
นี่
ไปซื้อที่เรียกแมลงนะ อืมพอได้กิน
ทีนี้มีบ่วงอยู่นี่ นี่แค่นี้แหละมีป่ะ นี่
มีอยู่
นี่ขุดมาใหม่เนี่ย
เห็น เห็นแต่บ่วงมันอยู่
อืมเดี๋ยว
นี่บ่วง เอฟ ซี
ไม่เห็นนะ
เห็นแต่บ่วง
เออ
หนูไม่มี
จบเลย
อ่ะโอเคครับ เอฟ ซี รอดูลุ้นกันว่าจะได้หนูหรือเปล่า
อืมไม่คือหรอก
สวัสดีครับ